ปุ่นนะคะแล้วทุกคน โอ้โหมาพัฒนาสูตรพัฒนาทำยังไงก็ไม่ได้ทำไมไม่ได้รู้ไหมเพราะว่ามันน้ำมันมันติดมือลองน้ำมันมะพร้าวแล้วทุกคนลองน้ำมันถั่วดาวอินคาแล้วลองน้ำมันพืชน้ำมันพืชไม่ได้ลองลองน้ำมันนู่นนี่นั่นที่เขาใส่ผมทุกคนสุดท้ายแล้วมันก็มันเยิ้มแล้วพอเวลาวันสองวันนะผมร่วงเพราะอะไรเราเป็นคนผมมันหัวมัน แล้วทุกคนเวลาหัวมันมันเยอะๆผมมันร่วงที่สุดบอกแล้วอีฉันเป็นคนที่ไม่เคยยอมแพ้อะไรง่ายๆนะคะไอ้ใครที่บอกว่าทำดีที่สุดแล้วอย่างเงี้ยค่ะอีฉันก็ไม่ได้คิดว่าอีฉันทำดีที่สุดแล้วนะคะอีฉันดีได้กว่านั้นอีก พยายามทุกคนในที่สุดอีฉันก็ได้น้ำมันที่สกัดจากดอกกุหลาบเป็นน้ำมันแท้ๆที่สกัดจากดอกกุหลาบนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นปุ่นปุ่นกรี๊ดไหมคะบอกแล้วชนิตานะคะทุกคนค่ะเก่งแล้วเก่งได้อีกสวยแล้วสวยได้อีกนะคะในที่สุดชนิตาก็ได้ค่ะทุกคน <laughs> ทุกคนเบาไมค์ของบ้านคุณนิดนึงนะคะ <laughs> เสียงชนิตาก็ทะลุ8หลอดไปไหนไม่รู้ ทุกคนเชื่อไหมว่าชนิตาก็ได้น้ำมันจากดอกกุหลาบมาทุกคนมันประทับใจมันแบบว่าโอ๊ยฉันอยากจะร้องไห้ เฮ้ยใช้แล้วแบบอาทิตย์หนึ่งไม่สระผมผมก็ยังแบบได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ใส่น้ำมันทุกคนจืดเดียวนิดเดียวผมก็นุ่มสลวยสวยเก๋ ศึกษาหนักเข้าไปใหญ่เลยทีนี้ว่าน้ำมันดอกกุหลาบ มันต่างจากสกัดยังไงมันต่างกันกับจุ๊บโอ้โหทุกคนในที่สุดอีฉันก็ได้ขวดนี้มา